ในรายนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของเคล็ดลับ ในการ เลือกคำตอบในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหารโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในขณะนี้นะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ และถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับท่านสามารถที่จะรับชมสดแบบนี้ได้ท่านสามารถที่จะรับชมย้อนหลังได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไม่จำกัดสถานที่ไม่จำกัดเวลาในการเรียนรู้ท่านพร้อมที่จะเรียนรู้เมื่อไหร่ท่านก็เข้ามารับชมเข้ามาดูไลฟ์สดได้เข้ามารับชมย้อนหลังได้นะครับ ในวันนี้นะครับเคล็ดลับของการ ตอบในการตอบข้อสอบ สมรรถนะทางการบริหาร สิ่งแรกครับ วันนี้ท่านจะต้องเข้าใจก่อนครับว่า คำว่าสมรรถนะ คืออะไร คำว่าสมรรถนะหรือว่า competency ท่านจะต้องเข้าใจว่า มันหมายถึงความรู้หรือว่า knowledge และทักษะหรือว่า skill ประกอบกับเจตคติหรือว่าพฤติกรรม ที่ใช้ในการทำงานให้บรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือ สิ่งที่เป็นพื้นฐานในการที่จะไปตัดสินใจเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะของท่านในรอบของการสรรหาที่กำลังจะมาถึงนี้ แบบทดสอบสมรรถนะนะครับ เขาจะถามว่าถ้าท่านอยู่ในสถานการณ์ต่างๆที่เป็นการยกสถานการณ์ยกเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยแล้วท่านจะทำอย่างไร ไม่ได้วัดที่ความรู้ของท่านนะครับแต่เป็นการวัดว่าท่านเนี่ยคิดและตัดสินใจอย่างไร อันนี้ต่างหากครับที่ จะเป็นการประเมินถึงพฤติกรรมการประเมินถึงทักษะ ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของท่าน ประการที่2ครับ หลักการที่2เนี่ยในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบนะครับ ท่านต้องจำไว้ว่า คำตอบที่ถูกเนี่ยนะครับก็คือคำตอบที่สะท้อน การเป็นข้าราชการ ที่ดีของท่านนะครับ อย่างไร คำว่าสะท้อนการเป็นข้าราชการที่ดี คืออะไร คำว่าการสะท้อนการเป็นข้าราชการที่ดีของท่านเนี่ยนะครับคำตอบเนี่ยจะต้องเป็นการเลือกคำตอบว่า ท่าน ตอบแล้ว ตัวเลือกที่ท่านเลือกมันสะท้อนถึงการเป็นข้าราชการที่ดีก็คือ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เลือกคำตอบที่มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีความซื่อสัตย์สุจริต ยึดประโยชน์ของประชาชน และ ประเทศชาติ เป็นที่ตั้งครับ ซึ่งในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบแบบนี้นะครับท่านต้องฝึกฝน พัฒนาความรู้ความเข้าใจของท่านครับ เช่นการตอบโดยที่บอกว่า สิ่งที่ท่านตัดสินใจในการเลือกคำตอบที่บอกว่า สื่อหรือแสดงถึงการเป็นข้าราชการที่ดีของท่านเนี่ยนะครับต้องเป็นการตอบโดยการยึดมั่นในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของจริยธรรม รับผิดชอบในหน้าที่ มุ่งผลประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาติโปร่งใสตรวจสอบได้เคารพกฎหมายมีจิตในการบริการ อันนี้ที่เป็นตัวที่บ่งบอกถึงการ ชี้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง ประการที่3ครับ ท่านจะต้องเข้าใจในแนวคำถามในการสอบครับ ในเรื่องของคำว่าการเข้าใจในแนวคำถามของการเลือกคำตอบนะครับ แบบทดสอบสมรรถนะที่ท่านจะไปเจอในห้องสอบในรอบนี้ จะเป็นการ จำลองสถานการณ์ ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น การเลือกคำตอบ ทุกตัวเลือกจะมีความใกล้เคียงกันครับ ทุกตัวเลือกจะสะท้อนถึงพฤติกรรมที่เหมาะสม ทุกตัวเลือก ท่านจะใช้ การตัดสินใจที่ยากลำบากครับ อาจจะเหมือนสำนวนไทยที่บอกว่า รักพี่เสียดายน้อง เด็ดดอกบัวตูมก็ยังไปห่วงดอกบัวบาน ท่านเลือกช้อยที่1ก็ยังกังวลช้อยที่2เลือกช้อยที่2ก็ยังกังวลช้อยที่3เลือกช้อยที่3ท่านก็ยังกังวลตัวเลือกที่4แต่เทคนิคที่จะทำให้ท่าน เลือกคำตอบได้อย่างถูกต้อง ท่านต้องมีหลักการครับ หลักการที่4นะครับ ท่านจะต้อง ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ดูตัวเลือกไหนในห้องสอบนะครับที่เป็นการตัดสินใจ เลือกคำตอบแล้วแสดงให้เห็นว่าเป็นการทำเพื่อประชาชน เช่น การเร่งช่วยเหลือประสานงานแก้ไขปัญหาอย่างจริงใจ อันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าท่าน ตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ที่ถูกต้อง ทำตามกฎหมายทำงานเชิงรุกร่วมมือกับผู้อื่นไหม มีคุณธรรมมีจริยธรรม มีความโปร่งใส อันนี้ก็จะเป็นทักษะ ที่ท่านจะต้องเรียนรู้พัฒนาทำความเข้าใจ แต่ที่สำคัญครับในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ ทางเลือกหนึ่งครับก็คือการ ฝึกทำข้อสอบบ่อยๆครับ เพราะการทดสอบสมรรถนะ หรือว่า competency test ไม่ใช่การวัดความจำ แต่เป็นการวัดที่ทักษะในการ คิด ในเชิงของสถานการณ์ ท่านฝึกทำข้อสอบมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใจรูปแบบของคำถาม และจังหวะในการตอบมากขึ้นเท่านั้น ในการสอบในรอบนี้ครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ถึงเคล็ดลับ ถึงหลักการคิดหลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนในรูปแบบออนไลน์ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ถึงทักษะถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับ 7 ข้อทอง เช่นการอ่านสถานการณ์ให้เกิดความเข้าใจ การมองหาคำตอบที่รับผิดชอบถูกกฎหมายเพื่อประชาชนหลีกเลี่ยงคำตอบที่เป็นการตอบแล้วบ่งบอกว่าข้าราชการหรือตัวท่าน เฉยชาหรือว่าโยนความรับผิดชอบ ละเมิดระเบียบ โดยใช้ทักษะใช้หลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบที่เรียกว่า smart ในการตัดสินใจ ยึดจริยธรรมของข้าราชการเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ฝึกคิดแก้ไขปัญหาลงมือจริง ซึ่ง คำตอบในการเตรียมตัวสอบสมรรถนะในครั้งนี้ ทุกตัวเลือกที่เป็นคำตอบนั้นจะใกล้เคียงกัน ท่านจะตัดสินใจเลือกคำตอบค่อนข้างที่จะ ลำบากใจ และที่สำคัญครับ คนที่จะประสบความสำเร็จในการสอบได้อย่างใน สไลด์นี้นะครับว่าท่านจะต้องฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ ในเรื่องของ หลักการคิดเคล็ดลับในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ในการเตรียมตัวที่จะเข้าการทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้ ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ อิสระของผู้เรียนนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในการเตรียมตัวที่จะเข้าการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ เรามาถึงตัวอย่างข้อสอบแบบทดสอบออนไลน์ ส่วนหนึ่งวุฒิแชร์ให้ท่านในกลุ่มไลน์นี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบคลิปนี้ สวัสดีครับ